สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี เวอร์สุขูสุคนฟังไทยฟังลาวหรือว่าในประเทศ พี่น้องหรือว่าต่างประเทศพี่น้อง สวัสดียามเช้าลงมามูนอีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่พี่น้องพศหกห้าพี่น้องพอกับบ่าวมุ่นคนอีสานแท้ๆพี่น้องมื้อนี้สิมากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้สิมีอ๋อเรนูอ๋อพี่น้องอ๋อปลาดุกคอกปลาคอเฮานี่ล่ะพี่น้องกินแต่เช้าแน่พี่น้องเพราะว่าก็สิกินแต่เช้านั่นคืออยากพี่น้องมาพี่เด้อพี่น้องกินข้าวนำกันกับอ๋อปลาอืมแซ่บเลยพี่น้องแซ่บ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 อ๋อปลาดุกคอกพี่น้องนี่นี่อืมเรากินข้าวนำกันพี่น้องกับบ่าวมุ่นคนอีสานพาม่วนพี่น้องน้ำมูลก็ขึ้นนี่เราพี่น้องผมเอาตกหม้ออากาศครึ้มแน่พี่น้องก็สิหอดบ่เห็นสอบมันใหญ่มากมากพี่น้องมากแซ่บพี่น้องแซ่บขอเป็นกว่าคุณกำปลาค่อน้อยอืมอืมคืนนี้ก็ตกอยู่พี่น้องนี่อ๋อปลาพี่น้องอ๋อปลาอ๋อปลาซิวสมกับปลาคออืมแซ่บเหลือหลายพี่น้องคุยได้หลายพี่น้องจำเอาได้หลายข้างอิงเนื้อมอเตอร์ไซค์อืมแซ่บพี่น้องแซ่บ ให้บักพริกร้อนพี่น้องแล้วก็ใส่ ใบ นี่นี่พี่น้องนี่ อืม อืม เอาลงมาพุ่น มาตกมองพี่น้อง เอิ้นเขากินข้าวกันมาเด้อกินข้าวนำกัน
ลาบเสียนบ่
เนี่ยพี่น้อง อืม
ฮะ
อืม
ลาบเสียนบ่วะ
เพิ่นถามมาแล้วพี่อ๋อปลาซิว
โอ้ย
อ๋อปลาซิว เพิ่นถามมาลาบเตียนบ่ว่าซั่นปลาซิวพี่น้องนี่ ถือขนาดบ่ แล้วก็ พี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บ มาเด้อ แล้วก็ เออ กินผู้เดียวลองมึง เอาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน นี่พี่น้องนี่ ปลาซิวพี่น้องแล้วก็ปลาค่อน้อยนำกัน อืม กินอยู่ม่วนพี่น้อง กินแต่เช้าแน่ ก็สิมากินอยู่หมู่นี่ล่ะพี่น้องกันมีเวลา อืม เขาก็ เป็นที่แข็งๆมาบ่หมดพี่น้อง เขาซื้อน้ำพ่อใหญ่หำ เอฟซีเขามาเบิ่งคลิป ของบ่าวมุ่นนั่นขอให้ ความสุขความเจริญเด้อ ครึ้มแน่พี่น้อง อืม อืม อิ่มแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่จำนี่ล่ะพี่น้องให้ขึ้นกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กดติดตามให้บ่าวมุ่นนำแน่เด้อพี่น้องบ่าวมุ่นคนอีสานพามวนพี่น้อง พ้อกัน อี พี หน้าพี่น้อง อัปเดตให้เบิ่งพี่น้อง ยุคขีมันเสมอมันเครือแก่คันบ่ให้ลูกแพ้ก็ ลืมใส่ถุงยางอนามัยเด้อพี่น้องสวัสดีครับ